ดูนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นสกายวอล์กนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับเข้าไป เกมก็จะเริ่มนะครับ เกมเริ่มนะฮะ มีกล่องให้เดียว มีกล่องให้เดียว แล้วนะครับ ตอนนี้เราข้ามไปเรียบร้อย และกำลัง รอ มันกันครับ ตอนเผลอนี่เราก็รีบเปิดกล่องนะ ก็ได้ ไม่แบ่งเลยนะ เอ้า ไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเลย ฆ่าคนเป็นหนึ่งคนแล้วครับตอนนี้ ฆ่าอย่างได้ง่ายดายเลยครับ คนอยู่ไหนครับ อยู่นะครับอยู่นะ สองคนเลย ผมพยายามตอบแล้วกันนะครับ ใครดูอยู่ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ดักหินมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมจะ พยายามต่อบล็อกขึ้นไปครับ ตกใจว่ามันเป็นทีมกัน ตอนนี้มันอยู่ เกาะนะครับ ผมตายครับ เสียใจด้วยนะครับ ก็ ต่อไปก็มินิเกม อะไรวะ ลองเล่นดูนะครับ รอแป๊บนะครับหลายคนเต็มกัน ไม่ไงทำไมอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไร เป็นไร เอา คนเข้ามันน้อยอ่ะเซิร์ฟนี่เซิร์ฟอะไรไม่รู้ครับ ก็มารอตรงนี้ คนก็มา ผมชื่อว่า โลเกมเมอร์นะครับ ทีวีครับ อ๋อไม่ใช่เพื่อน เป็นเพื่อนกับเราเปล่าเป็นเพื่อนกับเราเปล่า มองดูทำไม อย่าออก YouTube ดูสิ หา channel ข้าเองนะ ไม่มีคำว่าทีวีด้วยนะ หาเองด้วย เอาละครับ ก็9คนอยู่ครับ ก็ตอนนี้เราก็รอไปก่อนนะครับ รอให้มัน 11 11 8 6 5 4 3 2 1 0 เริ่มได้ครับ อ๋อมาเซิร์ฟ สร้างฐานครับ ไม่สร้างเลยครับ ให้สร้างอะไรวะ ผมไม่รู้ว่าไม่สร้างอะไร พยายามสร้างนี้แล้วกันครับ มันจะให้สร้างอันนี้มั้ง ลองสร้างดูว่าน่าจะได้ ไม่เอาเนี่ยเอาแบบ นี้หน่อย ให้ไปสีสันหน่อย นี่ อ้าวหาย ไป ไปสร้าง ตอนนี้ก็รอมันสร้างนะครับ ขอ เงียบหน่อยนะครับ ขี้เกียจพูดมาก ก็ใครดูอยู่ก็ เดี๋ยว รอแป๊บนะครับ ผมสร้างผม พยายามที่สุดครับ นี่ความพยายามของ ผมเอง รอไป
ไปอาบน้ำเลยเด้อ
ขอไปเสียงรบกวนเลยนะ
เนี่ยนี่ของใครเนี่ยเก็บมา
เดี๋ยวแป๊บนะ ก็
จำหมอนะ
รอแป๊บนะครับ
จ้องแม่มัน
ขอเสียงเอาไว้กวนด้วยนะครับ
แม่ไปนู่นอ่ะ
น้ำถังอ่ะหน้าผมไว้ให้เลยไฟอ่ะเดี๋ยวน้องมา
โอ้ได้กระเตอบอกให้ ลำบากบอกให้มีน้ำใจละ
ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับ
ไปหาปั๊มนะ2 ตัน
เงียบๆน้อย ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับ ส่งน้องครับ ก็ สร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมรู้วิธี
เอ๊ะขอจอนี่ก็ยังได้มาก่อนนะคะ
ขอไว้เสียงรบกวนด้วยนะครับผมโมโหนะครับ พูดมากว่ะ เอ้า ขอไปเสียงรบกวนแม่ผมนะครับ What the fuck say
哎哎，讲票啊！哎什么？哎呀！
โอ้ยแย่ เงียบนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ เสียงดังไปนะครับแต่วันนี้ผมก็ออกมาข้างนอกบ้านแล้วบ้านนี้อยู่ไม่ได้ครับเสียงดังมากครับ มาคลิปต่อครับ เอ้า บินได้ไงวะ โอ้โหบินนี่โคตรแหลกเลยครับ